วันนี้พามาชมฟาร์มตั๊กแตนค่ะ เจ้าของฟาร์มชื่อคุณอุ๋ยเลี้ยงอยู่สองโรงเรือนนะคะ ขนาดสี่คูณหกเมตร เมื่อตอนเริ่มต้นทำฟาร์มตั๊กแตนนะคะ ไข่ตั๊กแตนราคาแพงมาก โลละเป็นหมื่นเลย แต่ตอนนี้สามารถเพาะเองได้แล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตั๊กแตนเลี้ยงง่ายค่ะ แล้วก็กำไรดี นี่ก็เป็นภาพภายในโรงเรือน น้องตั๊กแตนก็จะบินไปบินมาอยู่ในโรงเรือนตัวใหญ่มากเลยค่ะหนึ่งรอบการเลี้ยงใช้เวลา สี่สิบห้า วัน มีแม่ค้ามารับซื้อถึงหน้าฟาร์มเลยนะคะ ออเดอร์ต้องจองกันล่วงหน้า ฟาร์มนี้ออร์แกนิกค่ะ ทำให้ตั๊กแตนมีรสชาติหอมอร่อยไม่เหม็น การเพาะพันธุ์ก็ง่าย แม่ตั๊กแตนจะมาวางไข่ที่กองทรายแบบนี้ค่ะ ไข่น้องเป็นแบบนี้เลยค่ะอาหารที่กินจะเป็นหญ้าเนเปียผสมกับอาหารไก่แบบผงเสริมด้วยซันวิตามินสองนะคะ ผงสีแดงๆแบบนี้เลยค่ะ เสริมให้น้องตั๊กแตนโตไวแข็งแรงน้ำหนักดีลดการตาย และนี่ก็คือหญ้าเนเปียค่ะ ที่เจ้าของฟาร์มปลูกไว้ให้น้องตั๊กแตนกินค่ะ